สนับสนุนโดยน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ รูมอสพลัสสวิตไฟ ดอกโบคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรดั้งเดิม กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบกันต่อครับ ช่วงนี้เราเอาใจสายกินกันบ้าง เพราะเราจะพาไปบุกร้านอาหารสุดว้าว ที่ทุกคนจะต้องทึ่ง ซึ่งวันนี้พิธีกรของเราจะพาไปอร่อยกันที่ไหน ไปดูกันเลยครับกับช่วงติดโบโอชา
มาลุยกันต่อนะฮะในช่วงติดโบโอชากับเราสองคนนั่นเองครับผม
มา ครับน้องแมววันนี้เราจะเป็นภารกิจอะไรร้ายแบบไหนคะ
แหมแค่ดูจาก
ฮะ
เสื้อสีเสื้อของเราสองคนก็รู้แล้ว
สายเขียว
นั่นน่ะสินะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าภารกิจวันนี้เนี่ยที่ทางซิสเตมาให้มาคืออะไรนะครับผม
ค่ะ มาเลยค่ะ
ลุยภารกิจจากซิสเตมาครับติดโบให้กับคอร์สโอมากาเสะสุดอลังการกับบาร์โอมากาเสะที่ยาวที่สุดในไทย
เฮ้ย นี่เหรอ
อยู่ในนี้แหละ
ไปไม่ให้เสียเวลา
ลุยครับผม
ไปค่ะ โอ้เข้ามาในร้านสวยมากอยู่กับเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเนกุ
ครับ
มันคือแปลว่าอะไรคะ
มาเนกุนะครับก็แปลว่ากวักหรือว่าแปลว่าเชิญ
อ๋อกวัก
นะครับ เราก็เลยอยากจะเชิญลูกค้าที่น่ารักเนี่ยมาทานโอมากาเสะของเรานะครับ
ค่ะ แต่ว่าทฤษฎีความกวักเนี่ย
ครับ
ครับ
ไทยก็มีนางกวักถ้าแมวก็มีแมวกวักนะญี่ปุ่นน่ะเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่
แล้วก็ความเชื่อของคนญี่ปุ่นทำไมผมถึงเอาเป็นสัญลักษณ์คือนก
ใช่ไง
คือความเชื่อของคนญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาพับโอมิการิเนี่ยนกกระดาษพับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าพับถึง1,000 ตัวเนี่ยจะสามารถขออะไรก็ได้สมหวัง
ว้า
เกี่ยวกับเรื่อง
ว
อ๋อ
สุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องแบบความจินตนาการต่างๆที่เราอยากจะสมหวังเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับช่วงเวลานี้ที่แบบว่าเฮ้ยเรามีวิกฤตการณ์ต่างๆแล้วเราอยากให้ลูกค้าที่มาที่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วสบายใจมีความสุขแล้วก็สมหวังแล้วก็ได้ทานอาหารที่อร่อย
ค่ะ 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 อ๋อ
พี่เลยพับพันตัวเลย
ถึงไหม
ทุกอย่างเกินแล้วครับ
นี่พันตัวไหม ขอให้เราได้เจอบาร์โอมากาเสะที่ยาวที่สุดในไทยเพียง
<laughs> จัดไป
เฮ้ย ชอบความเฮ้ยที่มันพร้อมกันเหลือเกิน
ครับ จังหวะที่แบบโบ๊ะบะ
นั่นสิแล้วเฮ้ยมาตั้งนานนะคุณอะไรคะเนี่ย
ขอโทษครับ
คุณอะไรคะ
ผมขออนุญาตลาเลยแล้วกันนะครับ
แนะนำตัวยังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณอะไรคุณอะไร
กลิดครับกลิด
คุณกฤษ
คุณกฤตบาร์โอมากาเสะ
ขอให้ได้ ใช่ที่ยาวที่สุดในไทย
อ๋อ
แล้ว
ได้เลย
เมื่อกี้คุณกฤตบอกจัดไป
ได้
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยทำไมแบบตื่นเต้นกับเรื่องนี้
หนาวมาก
อ๋อ
แอร์เย็นอยากจะดึงผ้าลงมาห่ม บ้าบอที่สุด
เอาดีๆบาร์โอมากาเสะที่ยาวที่สุดในไทยเหรอฮะ
ใช่ครับ
จริงเหรอพี่
ขออนุญาต พาไปเจอเลยได้ไหม
ได้ โอ้
เฮ้ย
ย
มันยาวจริงอะ
ครับ
โต๊ะ
โต๊ะครับ
ครับโต๊ะบาร์ครับ
โอเค
บ
อ๋อบา
บาร์
าร์
โอเคโอเค
พี่เชียร์เนี่ยชอบเลยยาวๆอย่างเงี้ย
ชอบมากพี่
ใช่หมายถึงบาร์ใช่ไหมฮะ
ทั้งยาว
สายตา
เอาสายตาอ่ะ
สายตายาวหูชอบเลย
อันนั้นแก่แล้ว
เอาค่ะพี่คะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าพอเราเป็นจริงอะแบมโต๊ะบาร์ของพี่
ครับ
ยาวมากเลยนะ
ยาวมากเราก็อยากแบบเรามีเพื่อนเยอะด้วย
ค่ะ
อืม
เวลาเราเปิดร้านอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบเฮโลมาอย่างเงี้ย
อ๋
อืม
เราก็อยากทำบาร์โอมากาเสะที่แบบตอบโจทย์ลูกค้าที่แบบอยากจะมาเป็นกรุ๊ปแบบเยอะๆสมมุติว่า
อ ค่ะ
อืม
แบบพอโควิดมันหมดไปอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแบบอยากมาแบบจัด
อ่าฮะ
private party โอมากาเสะอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะนี่คืออันนี้ maximum ถ้าแบบจัดแบบเต็มเอียดๆเลยห้องเนี้ยได้กี่คนคะ
เคยจัดแบบลองนะอันนี้ลองที่แบบว่าเพื่อนๆที่แบบฉีดวัคซีนกันครบแล้วแบบหมู่เพื่อน
ลอง ค่ะ
ซีกันเองอ่ะ
private
ตามมาตรการ
35 คน
หูยพี่คะเชฟกี่คนคะ
ทำอาจจะไม่ทัน
เชฟตอนนั้นปาไป12 คน
โอ้โหเรื่องหัวใจเนอะอาหาร
เฮ้ย
ครับ
บ้าง
ครับ
เนอะงั้นเดี๋ยวไปคุยกับพี่คนดีไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมีอีกคนนึง
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่เจลนี่เขาจะแบบเป็นด็อกเตอร์นะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องสมุนไพรสายเขียว
อืม
อุ้ยตาย
โอ้โหอยู่ใกล้ๆเขานี่จะยิ้มทั้งวัน
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
นะครับ
ทำไมถึงมีคำว่าสมุนไพรสายเขียวเดี๋ยวมาหาคำตอบดีกว่า
คือ ตอนแรกเนี่ยนึกว่าชาเขียวแต่พอติดยิ้มไม่น่าใช่
เออ นั่นน่ะสินะนั่นน่ะสิเอาไปว่าพี่ไปเรียกเชฟมาเลยดีกว่า
ไม่น่าใช่ เดี๋ยวพี่ไป
ครับ
ตามเชฟมาก่อน
นั่นแล้วเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่เจลให้รู้เรื่อง
ครับ
ได้แต่
อ่าฮะ
นะฮะ
พี่กฤษคะช่วยพาเชฟไปหาเชฟนิดนึง
ครับ มาไปหาเชฟบะกันดีกว่า
ได้
ได้เชฟบะเลย
ขอบคุณครับ
เชฟบะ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 
เนี่ย
ตอนนี้อยู่กับหุ้นส่วนอีกหนึ่งท่านนะอยู่กับคุณเจลครับตอนนี้สวัสดีครั
ครับ สวัสดีครับ
บคือจริงๆทุกวันนี้เนี่ยโอมากาเสะมีอยู่เยอะมากเลยนะถูกไหมโอ้ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยอ่ะ
เยอะมากเลยใช่ ครับ
แล้วที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
โอเค อันดับแรกเลยต้องบอกว่าเรื่องของวัตถุดิบ
ครับ
เราแตกต่างแน่นอนเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบสดใหม่ตลอดนะครับ
โอเค
เปลี่ยนวันต่อวันเลย
โอ้โห
แล้วก็เราคัดสรรจากทั่วมุมโลกมาว่าอันไหนเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุด
ครับ
เราเอาเข้ามาในร้านเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
กับอีกอันนึงคือของเรามีคอร์สพิเศษครับ เขาเรียกว่าเป็นคอร์สกัญชา
คอร์สพิเศษ ฮะ คอร์สกัญชาแปลว่าคือไม่ใช่คำใดคำหนึ่งอะฮะจะมี
ทุกคำเลยครับ 18 คำเป็นกัญชาเลย
18 คำกัญชาอยู่ในนั้นหมดเลยอะฮะ
ใช่ครับ ของเรามีใบอนุญาตปลูกถูกต้อง ก็คือสถานที่ปลูกก็จะอยู่นครปฐม
อืม ครับ
เป็น organic green farm กัญชากัญชงที่เราใช้คือจะเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลย แล้วก็เราสามารถนำมาใช้กับอาหารได้
อืม ครับ
โดยที่ส่วนที่เราจะใช้เป็นใบลำต้นแล้วก็ราก ถ้าเราทานแต่น้อยมันเป็นยา แต่ถ้าเราทานเยอะมันเพื่อ
อืม
สันทนาการซึ่งเราให้ทานแต่น้อย
เออเออ
ส่วนตัวคือเป็นเภสัชนะครับแล้วก็เราศึกษาทางด้านนี้มาค่อนข้างนานแล้ว
อืม อ๋อ ใบอนุญาตถูกต้องแล้วปริมาณที่พอเหมาะ
ครับ ใช
แล้วไม่ได้กินเพื่อสันทนาการไม่ได้เพื่อมึนเมาแต่เพื่อสุขภาพคุณเจลครับ
่ ถูกต้องครับ ครับ
ผมขอลุยเลยได้ไหมฮะ
จัดไปเลยครับ
โอเคขอบคุณนะครับผม
ครับ
โอ้ยเชฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟพี่เชียร์พาเชฟมาแล้ว
พามาแล้ว
โอเค
แต่ดูสิแอร์ตั้งเย็นเชฟเหงื่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะ
อัธยาศัยดีด้วย
เอาเหรอ
ตายิ้มแย้ม
จริงจริง
จริงเชฟบอยนะคะ
ครับผมวันนี้ครับ
ครับ
ก็สวัสดีนะครับทั้งสองท่านวันนี้เชฟบอยครับ รับหน้าที่ดูแลนะฮะ18 คอร์ส18 รายการนะฮะเดี๋ยวจะมีปิดท้ายให้ด้วยนะครับเสียง18 คอร์สพิเศษเป็น 19 นะฮะ
อุ้ย
ถ้าปกติมามี 18 แต่วันนี้พิเศษให้รายการได้ชมอีกหนึ่งเมนูนี้เหรอคะ
ใช่ฮะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะเริ่มกับตัวที่เป็นคอร์สแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้18 คอร์สจะเริ่มด้วยคอร์สที่1นะครับ
ค่ะ โอ้
เชฟก็จะใส่ตัว
โอ้
ว้าวเฮ้ยสวย
ตัวนี้ครับจะนำเสิร์ฟตัวที่เป็นพันธุ์กัญชานะครับที่เชฟใส่ให้เมื่อกี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าควันของเขาหายใจเข้าก็จะได้กลิ่นของตัวที่เป็นกัญชานะฮะ
จะบอกว่ายังมีของแบมเขาคือพอด้านบนแตกไปแล้วฮะแต่ยังมี layer ด้านล่างอยู่
ใช่ไหมเนี่ย
ของพี่ยังสวยอยู่เลยเนอะ
พี่เอากลับบ้านอ่ะ
กิน
ชนหน่อยชนหน่อย
ก็จะมีความหวานนะครับความหวานความหอมนะครับ
เฮ้ย
จิบทานเรื่อยๆนะครับอย่าทานทีเดียวหมดครับเพราะว่าเชฟไม่มีเติมให้นะฮะ
เชฟ
ใช่ฮะ
อ๋อเอาเก็บแก้วนี้ไว้ยาวๆ
ใช่ฮะยาวๆเลยนะ
เฮ้ยแต่จะบอกว่าความหวานอมเปรี้ยวของตัวเครื่องดื่มอ่ะกับกลิ่นของแบบควันกัญชาใช้คำนี้เนาะ
ใช่ครับ
มันหอมเหมือนแบบมันเข้าไปทางรสมันเข้าไปทางปากกับทางจมูกพร้อมกันแล้วมันเจ๋งนะ
กลิ่นคือเขาชัดมากนะแบมกำลังจะบอกว่าแค่ welcome drink นะ
ใช่
มาเต็มแล้วนะ
มาเต็ม
ตัวนี้ครับเชฟจะนำเสิร์ฟเป็นมากุโระซาชิมินะฮะตัวนี้จะเป็น มากุโระกัญชานะครับวัตถุดิบทุกอย่างที่ท็อปปิ้งให้จะมีส่วนผสมตัวที่เป็นกัญชานะฮะวิธีการทานครับตามสไตล์ของโอมากาเสะเลยนะฮะทานตัวที่เป็นเนื้อแดงก่อนนะครับอากามินะครับชูโทโร่แล้วปิดท้ายด้วยตัวที่เป็นโอโทโร่นะครับ
โอเค
ก็เรียงอยู่แล้ว
ก่อน
บนลงล่าง
ใช่
นะครับ
สังเกตดีๆผงเขียวๆนี้ไม่ใช่ชาเขียวนะจ๊ะ
อยากให้ซูมเข้ามานะฮะ
มาเป็นก้อนเลยมาเป็นก้อน
เนี่ยเชฟครับอันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้เลย
วัตถุดิบทุกอย่างนะฮะด้านหน้าตัวนี้คือจะมีส่วนผสมของตัวที่เป็นกัญชาด้วยนะครับรวมไปถึงนะฮะโชยุที่ใช้ทานะฮะ
ถามจริงโชยุยังอยู่เลยเหรอ
อยู่นะฮะ
อยู่ในทุกอย่าง
จะใส่ตัวที่เป็นใบกัญชาต้มเข้าไปด้วยนะครับหมายถึงว่าจะเคี่ยวดองไปเลยนะครับ
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ
นี่
ที่จะได้ทานแบบ โอมากาเสะที่มีส่วนผสมของกัญชาในทุกคำและนี่คือประเดิมคำแรกพี่เชียร์
ไปแบมลุยค่ะ อืม อืมว้าว
สัมผัสได้ถึงความสดเลย ความสดของปลานะฮะที่เขาบอกว่าเอามาแบบทุกวันเลยมาแบบ
นี่
daily เลย
ไม่คิดว่า ปลาดิบจะเข้ากับกัญชาได้ดีขนาดนี้
แต่มันจะไม่เหมือนที่อยู่ใน Welcome Drink อันนี้จะเป็นในรูปของกลิ่นควันใช่ป่ะแต่อันนี้มันจะมีความแบบเขียวๆในปากอะสักอย่างอะฮะ
ใช่ใช่ อืม อืม
ต่อไปครับตัวนี้เชฟจะนำเสิร์ฟเขาเรียกว่าสลัดซูไวนะฮะเนื้อก็จะนุ่มหวานเสิร์ฟไปพร้อมตัวที่เป็นสลัดงากัญชานะฮะ
อ๋อ
ใช่
สลัดงาใส่กัญชา
ใช่ครับใส่กับตัวที่เป็น
ซอสก็จะมีกัญชา
นี่กัญชา
ใช่ฮะ
ข้างบนก็จะมีผงเนี่ยฮะเห็นผงตรงนี้นี่ก็ผงกัญชา
ใช่ ผงสักเล็กน้อยทานตัวที่เป็นคำแรกก่อนครับตัวนี้ top ตัวที่เป็นคาเวียร์ฮะ
ครับผม
คาเวียร์โอเค
แล้วคำที่สองนะครับทานตัวที่เป็น อีกุระนะครับ
โอเค
และปิดท้ายด้วยตัวที่เป็นเขาเรียกว่ามะเขือเทศนะฮะตัวนี้จะ
อ๋อมะเขือเทศเป็นปิดท้ายนะคะ
ใช่ฮะ
ร้อนมากไหมครับ
ได้ฮะ ซูชิคำแรกครับตัวนี้เป็นกระพงแดงครับ
ครับ
อืม
เขาเรียกว่ากระพงตาโตนะฮะฝรั่งเขาจะเรียกกันว่ากินไม่ได้กินไม่ได้นะฮะ
อ๋อกินไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ได้
เนื้อนี่จะมีความนุ่มนะฮะ
กินไม่ได้ กินไม่ได้
ตัวนี้เป็นวาซาบิดองกัญชานะครับ
โอ้ยวาซาบิดอง
ใช่ก็จะมีรสชาติจัดจ้านเล็กน้อยนะสำหรับคำแรก
โอ้ โห อืม
ตัวโชยุก็จะใส่ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าดองนะครับดองตัวที่เป็นใบกัญชาต้มเข้าไปด้วย
โอ้โห
นะครับ
แทรกซึมอยู่ทุกอนู เออรสชาติจะจัดนิดนึง
เผ็ดนะ
ใช่ฮะ
นิดนึงนิดนึง
เผ็ดไหมฮะ
ไม่แล้วก็มันจะมีความขมเข้มของกัญชาแหละ ที่แบบพอเข้าปากปุ๊บมันจะเจอก่อนเลยแต่แป๊บนึงเคี้ยวไปเคี้ยวไปมันจะค่อยๆดันความหวานในเนื้อปลาขึ้น
ใช่
ใช่
มานะ
เนาะมันก็จะนวลๆขึ้น
เออ
จะชูตัวที่เรียกเป็นวัตถุดิบของตัวที่เป็นกัญชาขึ้นมาก่อน
มา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อปลาจะตามมาทีหลังนะ
ใช่ไหม
แล้วข้าวก็หอมมากนะครับ
ใช่
อืม
เชฟ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นฮิราแมะครับ
อ๋อฮิราเมะ
ฮิละแมะ
ตัวนี้ใช่ฮะจะเป็นฮิราแมะนะฮะหรือว่าปลาตาเดียวนะครับตัวนี้เขาจะเป็นเขาเรียกมัตสึคาเระหน่อยนะครับเนื้อของเขาก็จะมีความนุ่มแน่น
ฮิราเมะฮิราเมะ
ข้างบนนี้เป็นสลายหมักดองครับดองกับตัวที่เป็นกัญชานะฮะรสชาติจะออกหวาน
อืม
เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันพายเจ็ดประชาของเชฟด้วยนะฮะ มีความหอมสักเล็กน้อยนะฮะหวานๆ
อื ม
หอม
นุ่มๆนะฮะ
ตรงสุดคือมีความหวานมีความอะไรนะหอมใช่ไหมเงี้ย
อืม ค่ะ
แบบ
process ช้าลงนะเราเนี่ย ปกตินะ MC แบมก็จะแบบว่าครับอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้มันหวาน
อะไร
มันหอม
ข้อต่อไปนะครับตัวนี้เชฟจะนำเสิร์ฟเป็นโบตันอิบินะฮะโบตันอิบิตัวนี้จะเป็นกุ้งหวานญี่ปุ่นนะครับขนาดของเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าไซส์ใหญ่นะฮะตัวนี้
ค่ะ
texture ของเขาจะมีความหวานและก็ความมันนะครับปรับเปลี่ยนด้วยตัวที่เป็นวาซาบิดองนิดหน่อยนะครับตัวนี้
อืม อืม
ยื่นมือมาฮะ
ครับผม
ใช่ฮะยื่นมือฮะยื่นมาครับ โอ้
เอ้
นะฮะ
ย
ใช่ฮะยื่นมาท่านไหนก่อนฮะนี่ก่อนละกันนะฮะ
อันนี้ก็ได้
Lady First เลยครับ
ขอบคุณค่ะอุ้ย
ยื่นไว้ฮะยื่นไว้ฮะ
ดูแม่นซะด้วย
1 2 3
อุ้ยโอ้โห
นะฮะ พร้อมแล้วนะ1 2 3
โอ้โห
โอ้โห
นะฮะ
นี
ตัวนี้จะเป็นอากามิครับเชฟจะใช้ตัวนี้เป็นงา5สีปรุงแต่งให้คำนี้จะมีกัญชาเล็กน้อยนะครับชูตัวที่เป็นวัตถุดิบฉีดตัวที่เป็นสเปรย์ทองคำผสมกับเกลือ
่
สเปรย์ทองคำด้วย
ให้ ใช่
งั้นอย่างนี้
สเปรย์ผสมเกลือด้วย
ใช่ฮะ
หลักการการกินก็คือต้องเข้าทั้งมือเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าเสียดายทองที่อยู่บนมือด้วย
ใช่ครับทานทั้งมือเลยนะฮะ
ทำให้ดูหน่อย รอดูแลเชียว
ไม่น่าเปิดเลยทีเดียว
นี่ประมาณครึ่งทางได้ยังคะเชฟ
ครึ่งทางแล้วนะครับหวานๆนะครับทานตัวที่เป็นกัญชาก็จะมีรสชาติเขาเรียกว่าขมเล็กสักเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีความหวานนะฮะความหวานตัดเลี่ยนนะฮะเพื่อให้ทานอาหารได้เรื่อยๆนะฮะ
โรยซะ
เชฟอะไรอ่ะเชฟอะไรอ่ะ
ใช่ฮะตัวนี้เราก็จะรมนะครับ
อุ้ย
อยู่ในถ่าน
ตอนนี้มันจะ
เฮ้ย
ด้วยอ่ะ
เป็นเขาเรียกว่าโฮเตะนะฮะเราก็จะรมควันตัวที่เป็นใบตัวที่เป็นกัญชามันก็จะเพิ่มความหอมให้สักเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
ลุยต่อไปฮะข้อนี้ฮะนำเสิร์ฟตัวที่เป็นชูโทโร่ครับ
ลุยค่ะ
ไม่ทาตัวที่เป็นซอสนะฮะข้อนี้จะออกแนวสไตล์ของเอโดะชูวัตถุดิบสักเล็กน้อยนะครับท็อปปิ้งวาซาบิดองพร้อมคาเวียร์นะฮะตัวนี้จะเป็นพูเนียนะฮะก็จะมีความเค็มอ่อนๆนะฮะตัวนี้กิโลละ 60,000 กว่าบาทนะครับ
ทุกคำอ่ะอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้น้อยๆแกล้งๆกินแล้วไม่รู้สึกมันรู้สึกทุกคำไง
ครับ ใช่
เติมมาเรื่อยๆจนถึงครึ่งทาง
จริงครับ
ยิ้มแย้ม
ยิ้มแย้มจริง
ยิ้มแย้ม
ต้องบอกว่านี่แค่ผ่านไปเพียงครึ่งทางเท่านั้น ซึ่งยังมีเมนูเด็ดๆรออยู่อีกเพียบ จะเป็นยังไงนั้นรอสักครู่เดียว